สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ ไปเบิ่งไปเบิ่งวิธีแกง วิธีแกงเดี๋ยว
ใส่แล้วมั้ย
โอ้ แกงหน่อไม้ใส่แมงจีนูนพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะเดือดปุ๊บๆเลย
ใส่เครื่องแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ อันใส่เครื่องแล้วพี่น้องแล้ว มีหอม มีตะไคร้ มีบักพริก เครื่องปรุง รสดี ผงนัว ใครบ่กินก็บ่ต้องใส่จ้ะพี่น้อง ตะไคร้ เฮ้ย เดือดปุดๆๆๆพี่น้อง ใส่ไปเลย ทิ้งไว้ให้มันเดือด เอากบไว้ก่อน
เดือดปุ๊บๆเลยพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่แมงจีนูนใหญ่ เอามาจากจังหวัดตาก
ใส่ผักขะแยง
ใส่ผักขะแยงพร้อมพี่น้อง แซ่บขนาด ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านทุกคนครับ เดือดบึบๆ โอ้โห ตัวแมงจีนูนพี่น้องกำลังออกมา คักขนาด คักขนาด มันกระทะใหญ่กว่าจอเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแมงจีนูนใหญ่พี่น้องเอ้ย คักขนาด
ป๊า คนให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ เฮ้ย พี่น้อง อยากนำบ่ อยากนำบ่ เฮ้ย พี่น้องคะ โอ้ย แมงจีนูน ตัวใหญ่ดีค่ะ แค่ฟอง เดือดแฮงโพดบ่ รถไฟบ่ รถบ่คะ เดือดโพด
เอามาเด้อ มาเด้อ แกงหน่อไม้นำกัน แกงแมงจีนูน จีนูนใหญ่พี่น้อง
ใส่ผักขะแยง
ใส่ผักขะแยงพร้อม หอมๆ คักขนาด แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำพุ่นน่ะพี่น้อง ฝนก็ตก เอ้ย คักขนาดพี่น้อง ฟังเสียงฝนไปนำ
บรรยากาศ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจ แกงใส่กระทะนี่แหละ บ่ได้ใส่หม้อดอก ทางอีสานใต้เขาเจ้าแกงในนี่แหละพี่น้อง ทางบ้านข้อยก็สิใส่หม้อ ร้อยเอ็ดก็สิใส่หม้อพี่น้อง ศรีสะเกษเขาเจ้าก็ใส่กระทะซี้ล่ะ ละเอียดก็จะใส่หม้อ บ่ได้ใส่กระทะพี่น้อง หน่อไม้สด คนละมื้อแมงกินนนะ
แมงกินูนจากจังหวัดตาก หน่อไม้จากจังหวัดตาก กินได้คือเก่าพี่น้อง ชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ขอบคุณขอบคุณนะชิมมึงกันนะ คุณแม่ผักกระแยงพี่น้อง เอาใส่ปลาแดกลงไป ใส่ปลาแดกลงไป เดี๋ยวหอมบ่มีแต่ผักขาพี่น้องบ่ได้ใส่ผักขานำ
มันแย่งกับบ่ใส่ดอก
ใส่ผักกระแยงแล้วก็แล้วล่ะแกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยงนี่ล่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอาผักกระแยงลงไปได้แล้วล่ะ ต้มหน่อไม้ไว้แล้วมันสุกแล้วล่ะหน่อไม้ก็ได้
มือนี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่ผักกระแยงลงไปหอมๆพี่น้อง ขนาดนี้ประมาณละน้ำลายไหล เป็นผู้ออกจะหยอกจะหยอกเลยพี่น้องคุณนะ เต็มกระทะโมรูเลยทางบ้านก็สิเต็มหม้อโมรูพี่น้อง มาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้น้ำกันแซ่บ
โอ้ยคือหอมคักแท้
ๆหอมผักกระแยงตัวพี่น้อง
มาเด้อตุ้ยข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเอ้ย
ออกมาน้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะสุกแล้วล่ะปิดแก๊ส
โอ้ยหอม
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายเข้ามาเบิ่งมาแย่งเด้อ กำลังแรงใจให้ทุกท่านทุกคนครับ
สุดยอดความแซ่บ
ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
แซ่บแม่
คุณนะเอ้ยใส่ผักกระย่าง คักขนาด จะเพิ่งเปิดปั๊มหลาย
เอาลืม ขอโทษขออภัย
คุณนะพี่น้องเอ้ย ได้เวลาตั้งโต๊ะจังหน่อยแล้วพี่น้อง แกงเรียบร้อยแล้ว แกงผักกระแยงเรียบร้อยว่าแกงผักกระแยงมานะ แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยง
ตักเลยได้อพี่น้อง
เอาตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วย ใหญ่ๆสดร้อนๆเอ้ย ออกมาแล้วน้ำลายไหล แล้วก็น้ำนะ อย่าตะตอนหลายน้ำมันเนี่ย สดน้ำ แมงกินูนก็มีเด้อพี่น้อง เอาละครับ
โต๊ะ ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะ ไปเด้อ ไปเด้อ
ตั้งโต๊ะเลย อำลาพระจากพี่น้องน้องปางไปทุกท่านทุกคนครับ คำใดบ่สุภาพ วาจาใดบ่ม่วน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณ มาเม้นมาแชร์ มาคอมเมนต์ มาแชร์ มาติชมเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องว่าเป็นแนวใด ขอบคุณ ขอบคุณครับ มาคอมเมนต์เบิ่งแหน่ว่าพี่น้องเบิ่งอยู่จังหวัดใดแหน่ บอกแหน่เด้อพี่น้อง ไปละครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกคน